ครับผมนะครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับกับช่างวัดนะครับเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้มารีวิวนะครับ test เสียงนะครับเป็นชุดในราคานะครับ ก็ประมาณหลัก2นะครับ20,000 21,000ประมาณนี้ครับไม่เกิน 22,000นะครับอันก็ไม่เป็นที่แน่นอนนะครับก็ ชุด JBL นะครับผมก็คาดเคลื่อนได้ตลอดนะครับราคานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับจากจังหวัดนะครับ นครราชสีมานะครับก็ลูกค้ามีของมานะครับเป็นชุดลำโพงนะครับชุดแอมนะครับเป็นของ JBL ทั้งระบบนะครับผมก็มีแค่ชุด pre ชุดคาราโอเกะอะไรต่างๆนะครับยังเป็นชุดของผมเองนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าจาก นะครับนครราชสีมาอย่างเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวกับผมเองนะครับชุดนี้ก็มาให้จะมาฟังนะครับ รีวิวนะครับอุปกรณ์ของเขานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับกับคุณภาพเสียงเท่านี้นะครับผม พอมากครับอันนี้คือฟังแล้วครับผมเจิมเรียบร้อยนะครับผมเบิดหมดเบียร์ไปหนึ่งขวดนะครับ <laughs> เจิมไม่มากนะครับเจ็บคอนะครับ มีล้อเลื่อนด้านล่างเรียบร้อยนะครับผมเป็นตู้แนวนอนนะครับมินิแนวนอนนะครับผมดอกเดียวนะครับ sub 10 นิ้วดอกเดียวนะครับก็เป็นแนวสีดำล้วนนะครับหน้าขาวสัดสีนิดนึงนะครับผม นะครับไฟสีไอบลูทั้งระบบนะครับ ครับสเปคงานนะครับก็จะเป็น sub 10 นิ้วนะครับโครงปั๊มนะครับแม่เหล็ก145นะครับ ไว้คู่นะครับของ JBL นะครับผมแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับผม sub 10 นิ้วนะครับโครงปั๊มนะครับแม่เหล็กแค่145นะครับ ไว้คู่นะครับเป็น sub 10 นิ้วนะครับของ JBL นะครับตู้งานโชว์อะคริลิกใสนะครับหน้าดอกนะครับผมเสียงกลางก็จะเป็นของชุด JBL นะครับทั้ง2เลยนะครับทั้งเสียงแหลมและเสียงกลางนะครับก็ เป็นเสียงกลาง 6.5 นิ้วนะครับผม ระบบ control ก็เป็นทั่วไปนะครับที่ผมเลือกใช้นะครับ เป็น pre ตัวนี้เลยนะครับผม7 band แยก sub อิสระ1ตัวนะครับเครื่องเล่นบลูทูธนะครับมีฟังก์ชันเล่น USB ได้ Memory Card ได้ AUX ได้นะครับในตัวเดียวกันนะครับบลูทูธได้ระยะไกลพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นนะครับ pre คาราโอเกะนะครับ1ตัวนะครับปรับเสียง Echo เสียงไมค์ได้นะครับอิสระนะครับผมสวิตช์ปิดเปิด2ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับผมไฟสี1ตัวและทั้งชุด1ตัวนะครับเปิดแอมทั้งชุดนะครับวัดโวลต์นะครับมีประโยชน์นะครับเอาไว้ลูกค้านะครับเช็คไฟนะครับในกรณีที่เราเล่นแรงๆนะครับ หรือกรณีที่เราพ่วงต่อกับไฟ 12 โวลต์รถยนต์เรานะครับก็เราสามารถรู้ได้ครับว่าไฟเราเหลือประมาณไหนควรเล่นประมาณไหนนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงแหลมนะครับที่เราปรุงเสียงให้ลูกค้านะครับ เป็นการออกแบบแนวเสียงให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับผมก็สมบูรณ์ครับในคุณภาพเสียงนะครับเพราะมากครับ ด้านบนก็เหมือนเดิมครับมีนะครับพัดลมระบายความร้อน1ตัวนะครับแจ็คสัญญาณ input นะครับหรือแจ็คสัญญาณเข้านะครับที่ทำให้ก็อยู่ด้านหลังนะครับลูกค้าต้องการอยู่ด้านหลังนะครับผมเพื่อที่จะ ใช้งานตามระเบียบระบบของลูกค้าเองนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กแยกนะครับปลั๊กนะครับสามารถถอดเก็บได้นะครับผม ปลั๊กแยกนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับคุยกันได้ทุกแนวนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นน็อตหัวกระต่ายนะครับบวกลบนะครับที่ผมทำให้ลูกค้านะครับเอาไว้พ่วงต่อกับแบต12 โวลต์ได้สะดวกและง่ายขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ประแจขันนะครับ ด้านในนะครับ ก็จะมีแอมนะครับแอมชุด JBL นะครับผม เนี่ยครับประมาณนี้ครับรูปร่างหน้าตานะครับ ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ นะครับแดดร้อนมากครับ นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกล่องควบคุมนะครับ ของเสียงกลางของ JBL นะครับ มีปุ่มปรับ นะครับ decibel นะครับ ก็คือว่าเราต้องการเบสของเสียงกลางแล้วก็กดเข้านะครับผม แต่ผมไม่ต้องการนะครับ เพราะว่าเรามีเบสอยู่แล้วนะครับ ผมเราไม่ต้องการให้มีเบสนะครับ แค่นี้ก็เสียงเพราะแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดแอม class D นะครับขับ sub ของ JBL นะครับ ตัวนี้เลยนะครับผมขนาดเท่ากันเลยนะครับก็เสียงกลางนะครับ โอเคครับ ระบบจ่ายไฟก็อยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ ร้อนมากครับ เดี๋ยวนะครับ มาชมคุณภาพเสียงนะครับ เอาเป็นแนวรถแห่เลยนะครับ ก็ได้นะครับ ตัวนี้เบสนุ่มมากนะครับ เบสไม่แข็งครับ เบสนุ่มมากนะครับ ยิ่งฟังไกลยิ่งเพราะนะครับ ผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับผมนะครับเดี๋ยวมาชมคุณภาพเสียงพร้อมๆกันเลยนะครับกับชุด JBL ของเรานะครับผม
หมอลำนี่เสียงกะรีพร้อมทั้งคอลำเข่าท่าทั้งลีลาลีลาขยับขาท่าป้อนท่าป้อนคือหงดอนก่อนลง ลำวงอันนี้ประสงค์เป็นคู่ ลำวงอันนี้ประสงค์เป็นคู่ถ้าคุณยืนอยู่ละเห็นที่จะไม่สวยมาที่มาควงแขนระถวยมาที่มาควงแขนระถวยสวยดีจำมำลำให้มีทำนองตกถึงหม้อกองตะพ้นเขานำพอใหญ่คำลูกผ่อนลงย่อนเสกองคนใส่ยองว่าลำเก่งลำเบ็ดมันมีเพชรมีเข้มละปองวันสุกเปียวเปียวปานมาเวลาลงสนามแข่งคันเปียวปานมาเวลาลงสนามแข่งมีตาเส้งขึ้นหน้าเพราะปานป้าลมบนลมบนบ่ปานป้าลมบน ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ชายด้วยนะคะขอบคุณผู้ฝ่อนซอยน้ำสาธุเด้อมือนี่ผู้ใดลูกโยลูกยอดฝ่อนซอยสาวหมอลำยกขึ้นมือขึ้นขางหนึ่งเห็นต่ออายุอีกจัก5 ปีเด้อแม่เด้อยกมือขึ้นสองขางนี่เห็นต่ออายุจัก10 ปี คันผู้ใดอยากเยื่อนอีหลีให้ยกขาขึ้นน้ำเด้อป๋าเด้อ <laughs> อาจารย์นี้อาจารย์เฮาอวยใส่ไปทั้ง พญาย่อยผู้ไทยสิ่งค่ะ ในช่วงนี้ค่ะรอบหมอร้องหมอลำเอาใจหัวหมอลำค่ะ ผู้ไทยสิ่งฝากต่อในรอบนี้ถามข้าวถามข้าวอีพออีแม่หนาไว้ที่ถามข้าวถามข้าวผู้เบากับไฟทั้งพี่เป็นจังไดมาจังไดมือนี้ มาพบมาพ่อหน้าเจอตากันพอกันเป็นเทื่อแรกแห่ที่หมานค่ะกับพี่น้องชาวบันกอปุ่นพี่น้องชาวอำเภอม่วง30ในรอบนี้สนุกสนานกันเต็มที่นะคะ อาจารย์ ดนตรีจ้าขอบคุณไอ้ทรายจากทีมงานฮักแพงการดนตรีด้วยนะคะ ใช่เอ่ย ใช่เอ่ยพอมาถึงมันจางสาวหมอลำกระเป๋าแลนอยากเห็นแฟนผู้อยู่พี่อยากเห็นแฟนผู้อยู่พี่อยากเห็นแฟนผู้อยู่พี่นางน้องจังด่วนมา แฟนเอ่ย แฟนเอ่ยสาวหมอลำมาถึงแล้วบ่มีแนวมาตอนพี่มีแต่หูทอนี่มีแต่หูว่าทอนี่มีแต่หูทอนี่มาตอนบ่าวพี่ชาย แฟนเอ่ย แฟนเอ่ยนั่งนี่นอนขึ้นนั้นนั่งนี่นอนแล้วขึ้นนาฝันไปตลาดต่างฝันว่าทางคนผู้นี้ คนผู้นี้ผู้เป่าแซกนี่ล่ะแม่ เฮ้ย ฝันว่าทางคนผู้นี้ คนผู้นี้มาคุมมอมพนางแม่นี่บ่อยเว้น <laughs> มาจะคืออยู่บ่แม่พูดนี่ เอามาใกล้ๆพี่ป้าเอ้ย ขันได้ไปสิให้บายขาเทื่อนึง <laughs> เจ้าป่าเจ้า ใช่เอ่ย ใช่เอ่ยว่าบ่เคยอยากลองเล่นว่าบ่เป็นอยากลองเบิ่งมันสิเย็นว่าดังน้ำมันสิเย็นว่าดังน้ำหรือสิหอนว่าดังไฟ ใช่เอ่ยน้องอยากทำข้าวบ้านคงเทพมองชายคงสบายดีหมดอยู่สำราญบ่เหือเจ้า การทำหน้าปลูกเขามาริบูนอยู่บ่ผีเดี๋ยวนี้คุณอยากได้เดี๋ยวนี้คุณอยากได้อันใดแท้ละจังมา แม่นเจ้าเดินโดยมาหรือว่าขี่ยานทองหรือว่ามีไพ่สารละขี่มาต่างมา ตอนไอเป็นชายขึ้นแม่นมีเมียละบ่ผีหรือว่ามีผู้นาวหรือว่ามีผู้นาวหรือว่ามีผู้นาวขออายแต่นั้น หรือว่ามีอายุบ้านคอยจมงมหาหรือว่ามานำกันให้บอกกันจ
ครับผมนะครับก็ test เสียงนะครับสำหรับชุด JBL ชุดนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยคุณภาพเสียงสมบูรณ์มากครับเสียงสะอาดมากนะครับฟังจริงเสียงสะอาดมากนะครับผมเบสนุ่มนะครับไม่กระแทกมากนะครับผมแต่ว่าเพราะโดยรวมคือชอบนะครับในความเป็นช่างผมคือชอบเสียงของแนวของชุด JBL นะครับผมก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวของผมเองนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจครับติดต่อข้อมูลสอบถามมาเข้ามาได้นะครับผม จะเป็น ID Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับก็สอบถามมาเข้ามาได้นะครับผมสำหรับท่านใดมีความคิดนะครับความแตกต่างนะครับกับชุด นะครับแบรนด์ทั่วไปนะครับผมก็หรือไม่มีแบรนด์นะครับดอก sub ทั่วไปกับของแบรนด์ JBL นะครับผม ความแตกต่างของเขาก็คือว่านะครับตัว JBL จะได้ความคมความละเอียดของเสียงนะครับได้เพราะนะครับผมแต่ถามว่าความแน่นความหนักแน่นของเบสจริงๆนะครับผมในความเป็นวัยรุ่นเนาะผมก็ชอบเป็นแนวที่ ดอกโมดอกไอแบรนด์ทั่วไปนะครับผม ที่ความลูกเบส กระแทกนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยฟังเพราะนะครับเอาง่ายคือฟังเพลงไม่เบื่อนะครับผมไม่เจ็บหูแน่นอนนะครับ โดยรวมคือชอบครับผมนะครับก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามานะครับข้อมูลการติดต่ออยู่ใต้คลิปนะครับจะเป็น ID Line Facebook เบอร์โทรนะครับแนะนำกับผมช่างวัฒน์นะครับผมสอบถามเข้าได้นะครับไม่ทำไม่ว่ากันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ด้วยนะครับผมก่อนอื่นก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ